ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในกระดานนี้ AI นั่งฝั่งแดงครับผู้เล่น POK นั้นนั่งฝั่งขาว เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมาก เริ่มรับชมรูปแบบการสร้างทางหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มเคครับเลือกเปิดกระดานด้วยโคนครับ AI ครับ ขึ้นมา ดูว่าจะใช้ทรงไหนเล่นกันในกระดานนี้ โอ้โหมาเป็นม้าเทียมครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ครับ หุบเรือ AI เป็นม้าขวา ม้าขวาโคนเทียมเม็ด โอ้โหยัดเบี้ยเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ AI โดนซะแล้วครับเนี่ย โดนทิ่มจังหวะนี้เข้าไปครับแม่ AI ถึงกับต้องเสียหลักทีเดียว เดี๋ยวดูวิธีการแก้ไขครับ ปู3ครับ AI จังหวะนี้ครับ เอาไงครับสำหรับ AI เฉยครับ เดินเรือมา จับกินเบี้ยดื้อๆเลยครับสำหรับเล่น POK ครับเนี่ย AI บอกไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ โดดม้ามาจับเบี้ยเลยครับPOK แก้ไขไหมครับจังหวะนี้โอ้โหเลือกปล่อยครับ ไม่เอาใช้เรือผูกครับจังหวะนี้เลือกทิ่มเบี้ยขึ้นไป AI จับกิน หน้าเบี้ยของผู้เล่น POK ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับจังหวะนี้ ทิ่มไล่มาเลย ตบไฟเลี้ยวมาตีลุกจังหวะนี้ครับเอาไงครับผู้เล่น POK ใช้คนกินขึ้นไปเลย AI ใช้ม้ากินลุก ขุน AI ครับเสริมด้วยเรืออย่างนี้ครับแม่ ต้องรีบมาหาตัวช่วยครับสำหรับผู้เล่น POK ดัดหลังไว้เลยครับ AI ขอต่อครับ จังหวะนี้ไม่ไหวครับขอต่อครับเรือ AI อันตราย เอาละครับ มาสู้โคนครับจังหวะนี้ครับ โดนครับ <laughs> ยังไม่ทันได้สู้เลยครับแม่โดนคาดก็แล้วครับคาดเม็ดไปจังหวะนี้ ชั้นเชิง AI นี่เหลือร้ายจริงๆ ตีลุกอีกจังหวะนี้ ปูเบี้ยกดดันครับ หน้าเลยครับสำหรับเบี้ยคู่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายครับเนี่ย ใช้ม้ามาช่วยโอ้โหทิ่มครับ จังหวะนี้ใช้ม้ากินขึ้นไปเลยครับ แลกเลยครับแลก2เบี้ยเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่กินครับแม่เลือกถอยขุนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่นPOK เกิดอะไรขึ้นครับ จังหวะนี้ครับเสริมโคนเข้ามา มาเลี้ยวมานี่ ค่อมเลยครับจังหวะนี้น่าจะหลุด สำหรับผู้เล่น POK ไม่กินครับผมAI เลือดเย็นกว่าที่เราคิดครับ จังหวะนี้ครับ น่าจะเตรียมตัวตีหน้าขุนนะครับเนี่ย AI เดินม้าไปจังหวะนี้ ผู้เล่น POK รู้ทันครับ จังหวะนี้ ฟาดลุก ตะปบด้วยโคนครับไปไหนครับเนี่ยลุกไปหนึ่งที เลี้ยวม้ามานี่ครับ ฟาดลุกอีกครับ AI ลุกอีกหนึ่งที จังหวะนี้ครับเอาม้ามาช่วย ฟาดลุก เลี้ยวมานี่อีกแม่ เริ่มเก๋คงจะรำคาญม้า AI นะครับเริ่มรู้สึกหุนหวยครับ ฟาดลุกอีกโอ้โห ฟาดลุกอีกครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหปิด โดดม้ามาตำแหน่ง แล้วก็เป็นการทำลุกจนที่จุดนี้เลยครับผมโอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่รู้สึกว่ามีความยอดเยี่ยมนะผมแม่ก็ผัดกันลุกผัดกันรับครับในกระดานนี้ก็เก็บไว้เป็นกรณีน่าศึกษากันนะครับผมมีช็อตหลายช็อตที่เอาไว้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ครับผมต้องขอบคุณผู้เล่นPlayOK ทุกท่านนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่มีความรู้ในทางด้านหมากรุกไทยเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชน แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ